สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการ crop ภาพวิดีโอของเรานะครับให้เป็นวงกลมนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอน 2 วิธีครับ โดยทั้งหมดเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ จะทำยังไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังอยากได้ข้อความสวยๆไว้ใช้ในคลิปวิดีโอของเราแบบยูทูบเบอร์ดังๆนะครับ ผมมีไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์มาแนะนำนะครับ ไฟล์เทมเพลตแบบนี้จะเป็นไฟล์สำเร็จรูปที่มีลูกเล่นและ transition ต่างๆ มาพร้อมในตัวแล้วนะครับ วิธีใช้งานก็ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่ลากมาลงไทม์ไลน์แล้วแก้ไขข้อความ หรือเพื่อนๆอยากจะแก้ไขรูปแบบเองก็สามารถทำได้ทั้งหมด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้ติดต่อมาที่ผมได้ทุกช่องทาง หรือดูรายละเอียดทั้งหมดที่ใต้คลิปนี้นะครับก็มาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับ วิธีแรกก็จะเป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายนะครับ แต่วิธีนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นวงกลมแบบเป๊ะๆ 100% ครับ แต่มันก็ใช้ได้นะ ก็เดี๋ยวมาลองดูที่คลิปวิดีโอตัวอย่างแล้วกันนะ ก็จะเป็นคลิปนี้นะครับ ผมปิดเสียงก่อนแล้วกันนะวิธีแรกนะครับ เราจะใช้เครื่องมือของ Mask ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ Effect Control นะครับ แล้วก็มาที่ Opacity นะครับ แล้วก็ มาเปิดตรงนี้ลงนะครับ ลูกศร แล้วก็ตรงนี้มันจะมีเป็นวงกลมนะครับ ให้เพื่อนๆจิ้ม Create Ellipse Mask มาตรงนี้มาเลยนะ กดไป1ที เห็นไหม ตอนนี้ถ้าเกิดเรากดมาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นวงกลมให้เราแล้วแหละ แต่มันก็อาจจะไม่ได้เป็นวงกลมซะทีเดียว มันก็อาจจะออกแนววงรีวงรีใช่ไหม ก็เดี๋ยวเราจะมาปรับแต่งไอ้วงกลมนี้แหละ ให้เป็นวงกลมตามใจที่เราชอบนะ ก็เพื่อนๆก็ปรับแต่งกันไปนะ ใครจะให้มันแบบวงกลมแนวไหนก็ปรับแต่งเอาอย่างเงี้ย มันจะมีจุดๆของมันอยู่เนี่ย4อันนะ เพื่อนๆก็ดึงได้เลยนะ ดึงอย่างงี้ เห็นไหม มันก็จะเป็นวงกลมแหละ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้เน้นเป๊ะๆมากเนี่ย ก็วิธีนี้ก็คือง่ายที่สุดละนี่ครับ แค่นี้ก็คือวงกลมแล้ว เห็นไหม วิธีการครอปให้เป็นวงกลมนะ อันนี้ก็คือได้แล้ว1วิธีนะ แต่วิธีนี้เนี่ยมันก็สามารถปรับแต่งความฟุ้งของขอบได้นะ ตรงที่เพื่อนๆมาที่ Mask Feather ตรงนี้ เพื่อนๆสามารถปรับความฟุ้งมันได้นะ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้เป็นแค่วงกลมอย่างเดียวอ่ะ ผมแนะนำว่าก็แค่พิมพ์ศูนย์ไปตรงนี้แล้วกัน ให้ขอบมันคมๆไปเลยอ่ะ โดยที่เราจะไม่ทำให้มันฟุ้งอ่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหม อันนี้ก็คือวิธีแรกนะ เดี๋ยวผมจะก๊อปขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวผมก็จะลบแมสนี้ออก อันนี้ก็คือเป็นวิดีโอปกติแล้วกันนะ วิธีที่2นะ มันก็จะเป็นวิธีที่ทำให้วงกลมเราเนี่ย มันเป็นวงกลมจริงๆนะ วงกลมแบบเป๊ะๆเลยก็ให้เพื่อนๆมาที่ Effect นะครับ แล้วก็มาหาคำว่า Circle นะ Circle นี่ครับ ตัวนี้นะ ดึงมาใส่วิดีโอของเราเลย พอดึงมาใส่แล้วเนี่ย ตรงนี้มันก็จะมีจุดวงกลมสีขาวๆใช่ไหม แล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่ Effect Control นะครับ แล้วก็มาที่ Effect ที่เราลากลงมาเนี่ย ให้เพื่อนๆปรับเรามาที่ขนาดก่อนละกัน ก็คือ Radius คำนี้เนี่ย เพื่อนๆขยายไป ลองขยายดูอย่างเงี้ย แต่ภาพวิดีโอของผมเนี่ย มันเป็นภาพแบบ เป็นภาพอย่างเงี้ย ผมก็จะทำให้วงกลมเนี่ยมันใหญ่เท่ากับหน้าผมอย่างเงี้ย ผมก็เปิดเอฟเฟกต์ก่อน ก็ผมก็จะขยายวงกลมนี้ไป แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าดูยากเนี่ยแล้วเราอยากเห็นภาพด้านหลังเลยเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆมาเปิดตรงนี้ครับ blending mode นะแล้วก็เปลี่ยนจาก none เนี่ยเป็น stencil alpha นะกดไปเลย เห็นไหมตอนนี้มันก็จะเป็นแบบเหมือนที่เราทำการแมสเมื่อกี้นี้นี่แหละแต่ไอ้วิธีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นวงกลมแบบวงกลมเป๊ะๆเลยอ่ะ แล้วก็ลองปรับดูนะครับเนี่ยครับสามารถปรับได้นะผมก็จะปรับให้คล้ายๆเมื่อกี้นี้นี่แหละแต่วิธีนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยว่ามันจะเป็นวงกลมเป๊ะๆเลยแล้วก็ให้เพื่อนๆมาตรงคำว่า center นะเพื่อนๆลองเลื่อนดูเนี่ยครับ นี่ครับเห็นไหมเราเลื่อนได้หมด วิธีของผมเนี่ยผมก็อาจจะเลื่อนไว้สักประมาณนี้ใช่ไหม ผมก็จะเลื่อนไว้สักประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะย่อให้เป็นภาพแบบวงกลมเท่านี้เนี่ยแหละแต่คือเราอยากจะย่อทางภาพเลยให้ภาพมันเล็กใช่ไหมก็คือให้เพื่อนๆมาตรงสเกลนะครับแล้วก็ทำการย่อลงไปเลยนี่ครับ ทำการย่อลงไปเลย แล้วก็กดที่ตัว motion นะแล้วก็วางได้เลยนะอย่างเงี้ยใครอยากจะวางมุมไหนอย่างเงี้ยก็วางไปได้เลยนะ ใช้วิธีการย่อแล้วก็เลื่อน position เนี่ยตรงในส่วนของ motion ตรงนี้นะนี่ครับเลื่อนได้เลยแล้วก็ใครอยากจะปรับแต่งไอตัววงกลมเนี่ยก็ยังสามารถปรับได้ปกตินี่ครับเห็นไหม ใครอยากให้มันแบบกิน crop เข้ามาอีกเนี่ยก็จะ crop ขนาดไหนก็แล้วแต่นะเนี่ยครับอย่างเงี้ย ใครอยากให้เห็นแค่หน้าไปเลยอย่างเงี้ย ก็ได้อย่างเงี้ย เห็นไหม บางคนเขาก็อยากให้เห็นแค่หน้าอย่างเดียว ปุ๊บวางไว้อย่างนี้เลย แล้วก็เลื่อนตรงนี้มาวาง อันนี้คือจะเป็นวงกลมแบบเป๊ะๆเลยอ่ะเนี่ยครับวงกลมเป๊ะๆแต่ถ้าเกิดวิธีนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป๊ะสัก 100% น่ะแต่คือถ้าเกิดใครอยากทำภาพแค่แบบเป็นภาพเล็กๆแล้วให้ดูมีอะไรเอาแค่วิธีนี้เนี่ยผมว่ามันก็โอเคแล้วใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดไอ้วิธีแรกใช่ไหมเราอยากจะมาย่อมันก็ย่อเหมือนกันครับตรงสเกลเนี่ยครับทำการย่อได้เหมือนกันนะครับ ย่อลงมา แล้วเราก็เลื่อนได้เลยอย่างเงี้ยเหมือนกันนะทำเหมือนกันได้เลยเนี่ยครับ แล้วลองเพย์ดูนะครับ ปุ๊บเนี่ยเห็นไหม หรือไม่เราอยากจะมาเลื่อนแมสมันเราก็กดที่แมสวงเล็บ1นะแล้วเราก็เลื่อนได้เลยเนี่ยครับ วิธีนี้มันจับเลื่อนได้เลยครับ ง่ายๆนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นวิธีการสอนการครอปแบบวงกลม2วิธีแบบวิธีง่ายๆเลยแล้วกันนะในคลิปนี้นะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนติดขัดอะไรยังไงอยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนนะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ